แห่ส่งกำลังใจให้พลอย ชิดจันทร์ หลังลูก 4 คน ติดโควิดเรียบแห่ส่งกำลังใจให้กำลังใจเข้าอย่างล้นหลาม สำหรับคุณแม่ลูก 4 อย่าง พลอย ชิดจันทร์ ห่ง นักแสดงและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ที่เผยคลิปวิดีโอลงไอจี พลอย ชิดจันทร์ พร้อมด้วยข้อความ 2 ขีด ยกกำลัง4 thachino chitha.hung chapyinkenhung เรียกว่าต้องรับมืออย่างหนักสำหรับสถานการณ์โควิดที่ลุกคืบจู่โจมครอบครัว ห่งอยู่ในขณะนี้ โดยลูกๆทั้ง 4 คนพี่ชิโน่ ทาชิโน่ พี่ชิลลี่ ซือหมิง น้องชิต้า ยุงชุน และน้องชิลีน จินเอ๋อ ติดเชื้อโควิด-19 พร้อมกัน 4 คนรวดงานนี้ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับของน้องๆ เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก อาทิ iamkratae หายไวๆนะ june_kasama สู้แม่แม่เก่งอยู่แล้ว nickynachat หายไวๆครับพี่ benz_punyaporn หายเร็วๆนะคะ lukkanaaum งือ หายไวๆนะคะ thai.chutimung หายไวๆนะเด็กๆๆๆๆ แม่กับพ่อโอคาเนานะนะนะ จีจี้กับจิบ36 หายไวๆนะคะ คุณแม่สู้ๆเด็กๆหายไวนะ และสู้ๆนะคะ เด็กๆหายไวๆกันทุกคนนะคะ ป้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ เป็นต้นขอบคุณไอจี พลอย ชิดจันทร์